คงเป็นอีกวันที่หนัก ผลักออกจากใจบ่พ้น งานหดเงินหายรายได้หมด บ่มีเหตุผลอื่นพอให้ยิ้มได้ ทุกอย่างปูทางสู่ความท้อ เหมือนปัญหายืนรออยู่รอบกาย สร้างความเข้มแข็งตามลำพังบ่ไหว อยากนำเข้าแรงใจ จากเธอ
ช่วยด้วย
ร่วมกับปลากระป๋องกัปตันเรือ
คนไทยช่วยกันได้ ช่วยด้วยช่วยกัน มาแบ่งมา
สวัสดีครับคุณผู้ชม EP แรกของช่วยด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย วันนี้ผมกำลังเดินทางไปแถวบางแคนะครับคุณผู้ชมกำลังจะไปช่วยน้องคนหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้ชีวิตตัวคนเดียวตั้งแต่อายุ 16 จนตอนนี้อายุ 21 แล้ว กับคนใจบุญคนหนึ่งที่ให้อาศัยอยู่นะครับ น้องมีอาชีพขายอาหารตามสั่งหรือว่าขายกะเพรานั่นเองนะครับ ชีวิตของเขาเนี่ย พ่อไม่มา แม่ไม่อยู่ญาติไม่มี ใช้ชีวิตตัวคนเดียวนะครับ ชักหน้าไม่ถึงหลัง บางวันก็ต้องกู้หนี้รายวัน ชีวิตมีปัญหาค่อนข้างเยอะ อยากช่วยครับ แล้วก็ที่สำคัญน้องเนี่ยมีน้ำหนัก100 กว่ากิโล เกือบ200 โลได้นะครับ เราไปดูชีวิตเขากันดีกว่านะครับ ว่าน่าช่วยเหลือขนาดไหน แล้วก็เดี๋ยวไปพูดคุยกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่บางแคฝากเป็นกำลังใจช่วยด้วยครับ
สนับสนุนการช่วยด้วยโดย ปลากระป๋องกัปตันเรือ ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศเข้มข้น หาซื้อได้ที่ Shopee Lazada และเพจปลากระป๋องตรากัปตันเรือ
อ้าวถึงแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ขอเข้าไปข้างในหน่อยนะ
ได้เลยครับ
โอ้โห
ระวังครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ ขายตรงนี้นานยัง
ครับ เกือบ2 ปีแล้วครับพี่
2 ปีแล้วเหรอ
ครับ
ทำคนเดียว
ครับ
ขายคนเดียว
ครับ ก็ช่วงนี้ทำคนเดียวขายคนเดียวก็จะมีพี่คนนึงเขาทำด้วยแต่เขาจะไปวิ่งงานหลักครับ
อ๋อ อ๋อ
วิ่งส่งของครับผม
พี่คนนี้คือพี่เราแท้ๆไหม
ไม่ใช่ครับพี่เขารับอุปการะผมเขาช่วยผมครับ
อ๋อที่ให้เราอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
วันหนึ่งขายข้าวกี่กล่อง
รวมๆแล้วประมาณ
กระติกนี้ใช่ไหม
จนข้าวหมดใช่ครับปกตินี้ก็ประมาณ3-40กล่องได้ครับ
เนี่ยเหรอกระติกนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่ข้าวในนี้คุณผู้ชม คือหุงมาใส่กระติกอันนี้
ครับ
แล้วใครซื้อมาแล้วก็ขายในกระติกนี้หมดก็เป็นนั้นว่าเลิก
ครับ ครับ
ขายห่ออะไร
40 บาทครับ
แล้วไปเรียนผัดกะเพรามาจากไหน
ดูจากพี่ต่อนี่แหละครับ
ดูจากพี่เขาสอน
ครับ
อ๋อแล้วเคยมีใครสอนทำซอสกะเพราอะไรให้เราไหม
ยังไม่เคยครับ
เดี๋ยวเบื้องหลังพี่จะสอนให้
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่จะให้สูตรเลย
ครับ
นะจะได้ขายดีๆเรามีอะไรบ้างเมนู
ก็หลักๆลูกค้าก็จะมาสั่งเป็นกะเพราเสียส่วนใหญ่ครับแต่ก็มันก็ทำได้หลายอย่างครับพวกน้ำมันหอยกระเทียมหมูหวานอะไรพวกเนี้ยครับทั่วไป
ขายดีไหม
ครับ ช่วงนี้พอได้ครับ
พอได้ที่
แต่มันก็อย่างที่บอกมันเงินมันต้องหมุนทุกวันนะพี่
คือขายวันนี้
ครับ
ใช้หมด
ครับ
บางวันใช้หมด ไม่มีขาย
ใช่ ใช่ครับ
แล้ววันต่อไปที่จะไปเอามาขายไปเอาเงินจากไหน
ก็ต้องหายืมเขาบ้างบางทีก็มันยืมไม่ได้มันก็ต้องทำใจ
ชักหน้าไม่ถึงหลัง
ใช่ครับ
เอาจริงๆแล้วที่เราขายไม่พอเนี่ยคือของเรามีแค่นี้
ครับ
ก็เลยขายแค่นี้
ใช่ครับ
ถ้ามีมากกว่านี้จะขายดีกว่านี้ไหม
ยี่ถ้ามันมีของเพิ่มก็มันก็จะได้เพิ่ม
ทีนขายตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่ประมาณ9โมงครับ
9 โมงเนี่ยนะที่เรามานี่9โมงขายถึงกี่โมงหมด
ครับ ก็ช่วงนี้ก็จะไวหน่อยบางทีก็5-6โมงเย็นครับ
5-6 โมงเย็นเหรอ
ครับ
30 กล่องนี่5-6 โมงเย็นเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห เอางี้ วันนี้อยากคุยด้วย
ได้เลยครับ
ไม่ต้องขายหรอกพี่เหมา
ขอบคุณครับ
เลย
ครับผม
เดี๋ยวผัดขึ้นมาเลย
ครับ
เดี๋ยวทำแล้วผัด แล้วเดี๋ยวเรามาแจกคนแถวเนี้ยผูกมิตรกับเขาไว้เนี่ยร้านทองอะไรเดี๋ยวเราแจกเขากิน
ครับ ครับ
เขาอาจจะไม่เคยชิมฝีมือทีนก็ได้
ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่ากะเพราเราอร่อยไหมเดี๋ยวทำขึ้นมาเอาหมดกระติกเนี่ย
ครับ
พี่เหมาเลย นะแล้วเดี๋ยวเราก็แจกตามคนแถวเนี้ยเนี่ยแจกวินมอเตอร์ไซค์แจกอะไรผูกมิตรไว้
ได้ครับ
นะผูกมิตรไว้ให้เขารู้ว่าเราขายกะเพราตรงนี้ อย่างน้อยเขาไม่เคยซื้อเราเขาก็ได้กินของเรา
ครับ
เอ้าทำเลยเหมา
ขอบคุณครับ
จนแสนเข็นลำบาก การศึกษาก็ไม่มีปริญญา แต่ชีวิตมันต้องเดินหน้า มีใครบ้างที่อยากเกิดมาจนต้องดิ้นรนค้นหาทำกิน หนี้สินก็อีลุงตุงนัง มีเงินใช้แค่อยู่ไปวันวันแต่ลูกของฉันยังไม่มีเงินเรียนช่วยด้วยช่วยกันเรามาแบ่งมาปันนะมาช่วยคนไทย
เป็นไงวันนี้สบายไม่ต้องขายแล้ว
ครับผม
นี่วันนี้พี่ดีใจมากนะเนี่ยเห็นรอยยิ้มของทีน
ครับผมก็
ตอนที่มาเจอกันใหม่ๆหน้าแกเศร้ามากเลย วันนี้รู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากนะครับที่ว่าขายได้แล้วมีแบบ
ดีใจสุขใจไหม
ดีใจ สุขใจครับ
เลิกเร็วแล้ว
ครับผม
ไม่ต้องขายแล้ว
ครับ
ปกติต้องขายถึงกี่โมงนะ
ประมาณเช้าทุ่มสองทุ่มครับ
หนักสุดเลยกี่โมง
เที่ยงคืนนะพี่
เที่ยงคืนเลยเหรอ
ครับไม่หมดเลยครับ
ไม่หมดด้วยเหลือกลับบ้านด้วย
ครับ
เวลาเราไม่มีเงินนี่ไม่มีขนาดไหน
ไม่มีเลยครับไม่มีไม่มีเลยอดข้าวไม่มี ไม่มี
ไม่มีเลย
คำว่าไม่มีคือไม่มีจริงๆครับ
อนาคตข้างหน้า มีคิดอะไรไว้บ้างหรือยังหรือว่าทุกวันนี้อยู่ไปวันๆ
อยากจะทำให้มันดีขึ้นอยากจะ มีแบบขายให้มันดีขึ้นอยากจะมีเป็นบ้านเป็นของตัวเองเป็นร้านแบบอยู่ได้อะไรได้คือแบบ เป็นหลักเป็นแหล่งอะครับ
ทำไมถึงได้อยู่คนเดียวไม่มีญาติพี่น้องเลยเหรอ
มีแต่เขาก็ไม่ได้มายุ่งมาอะไรด้วยครับ
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดมาเลยครับก็อยู่กับย่ามาตลอด ครับแล้วก็อยู่กับเขาได้มาประมาณ13-14แกล้มป่วยครับเข้าโรงพยาบาลเสร็จแล้วทีนี้ตัวน้องสาวเขาอะคือน้องสาวของย่าเขามาขายบ้านแล้วก็ทิ้งผมไว้ในซอยก็ไม่ได้มาให้อะไรเลยคือแบบทิ้งไปเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ ย่าเสีย บ้านถูกขาย
ครับ
โดยญาติพี่น้องแล้วเขาทิ้งเราเลยเหรอ
ครับไม่บอกด้วยว่าบ้านขาย
ไม่บอกบ้านขายแล้ววันนั้นนอนที่ไหนอะ
ก็ ต้องยอมนอนในซอยอะครับ
นอนในซอย
ครับ
หมายถึงว่าในซอยถนนเนี่ยนะ
ใช่ข้างถนนอย่างงี้เลยครับ
นอนข้างถนนนี่เลย
ใช่ครับวัด
เฮ้ยเดี๋ยว นอนข้างถนนนานไหม
ประมาณ2เกือบ3วันครับ
เกือบ3 วัน
ครับ
แล้ววันต่อมามีใครมาช่วย
พี่ต่อครับที่ว่าอยู่กับพี่เขาทุกวันเนี้ยครับ
อ๋อพี่ต่อทุกวันนี้ที่อยู่ด้วย
ใช่ครับ
มาช่วยทำไมเขาถึงมาช่วยเรา
ผมก็ไม่รู้เพราะว่าก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกันผมไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นคนในซอย อืม
เขามาเจอเราเหรอ
ใช่ครับเขาเลิกขายอาหารตามสั่งนี่ครับจากสีลม
อ๋อ
เมื่อก่อนเขาอยู่กับแม่เขาครับ
อ่าอ่า
แล้วพี่เขาก็มาเจอผมแต่ผมด้วยความที่ผมไม่รู้จักอะเขาก็มาถามผมว่าทำอะไรเนี่ยผมก็เลยแกล้งบอกไปว่ามาเล่นกับเพื่อนแต่ตอนนั้นตี 2แล้วนะครับ
ตี 2มาเล่นกับเพื่อน
ครับ <chuckles> ผมก็
อ๋อ ไม่รู้จักเขา
ไม่รู้จักผมก็ไม่กล้าที่จะบอกเขาด้วยว่าบ้านโดนขายอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนแบบคนพี่เขารู้อะครับเขาก็เลยไปถามแม่เขาแม่เขาก็อนุญาตพอผมเข้าไปแม่พี่เขาก็ดีมากครับเอามุ้งมาให้เอาพัดลมมาให้คือแบบ ตั้งแต่วันนั้นน่ะครับจนถึงทุกวันนี้ก็อยู่กับพี่เขามาตลอด
อาศัยเขาอยู่
ครับ
ก็คืออาศัยพี่ต่อเนี่ยอยู่มาตลอด
ครับ
แล้วก็อยู่กันมาเหมือนเพื่อนกี่ปีละ
6 5จะ6ปีแล้วครับ
โอ้5-6 ปีแล้วเหรอ
ครับ
ที่เขาดูแลเรามาเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ทำให้เรามีที่ซุกหัวนอน
ครับ
ทำให้เราอยู่ได้
ครับ
อ๋อแล้วเราก็เลยตอบแทนเขาด้วยการมาขายของแบบนี้
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเก่งมากนะอุตส่าห์เรียนรู้ตัวเองแล้วก็มาเปิดร้าน
ครับ
ตรงนี้เป็นของตัวเองแล้วก็มาขายแต่เห็นบอกขายไม่ดีเลย
ครับมันขายก็ถ้าจะบอกว่าขายไม่ดีก็ได้เพราะว่ามันไม่เหลือทุนไม่เหลือแบบคือใช้หมุนวันต่อวันน่ะครับ
ขายวันนี้พรุ่งนี้ใช้
พรุ่งนี้ใช่ครับ
พอมีค่าอย่างอื่นด้วย
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าบางทีไม่ได้ขายเลย
ใช่เพราะว่าบางทีถ้าขายวันทุกวันอย่างเงี้ยได้หมุนแต่ถ้าแบบอย่างวันจันทร์อย่างเงี้ยต้องหยุด วันอาทิตย์เนี่ยจะไม่พอแล้ว
วันจันทร์หยุดเราก็ต้องใช้จ่าย
ใช่ครับ
เงินที่จะเป็นทุนก็หมดไป
ใช่ครับ ก็หมดตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว
อ๋อ หมดในวันอาทิตย์
แล้ววันจันทร์ต้องมาหาจ่ายอีกแล้ววันอังคารก็ต้องหาทุนเพื่อที่จะเปิดร้านอีกแต่ถ้าหาไม่ได้นี่ก็ยาวเลยครับ
แล้วทำไง
ก็ต้องไปหากู้ยืม
กู้หนี้รายวัน
ใช่ครับ
อ๋อ
กู้แบบรายวันร้อยละยี่บ้างดอกลอยบ้าง
เพื่อมาซื้อหมูซื้ออะไรมาขายเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เคยเจอพ่อแม่ไหม
เคยเจอตอนเด็กๆครับ
แล้วไม่เจออีกเลย
แล้วก็ไม่เจออีกเลยคือเมื่อช่วงปีที่แล้วอะเพิ่งจะรู้ เขาเรียกว่าอะไรอะพี่ เพิ่งจะเจอพ่อ
เพิ่งจะเจอพ่อ
ครับจาก10ปีจากเมื่อ10ปีก่อนนะ
ที่เคยเจอตอนเด็กๆ
ที่ผมเคยเจอใช่ครับแล้วก็10ปีให้หลังมา
เพิ่งมาเจอพ่อ
เมื่อปีที่แล้วเพิ่งมาเจอรู้ว่าเขาอยู่แถวพระราม2แต่ตอนนี้ก็ติดต่อเขาไม่ได้อีกแล้วเพราะเขา
ถ้าวันนี้ แกพูดกับพ่อแม่ได้ พูดกับคนที่เขารักแกได้หรือว่าถ้าคุณย่ายังอยู่กับแกทุกวันนี้แกอยากบอกย่าว่าไงบ้างตอนนี้ที่แกเป็นอยู่
ก็ ถ้าแบบย่าแกก็ยังอยู่ก็บอกว่า ก็รักเขาผมก็ อยากจะเลี้ยงเขาให้ได้นานกว่านี้เหมือนที่เขาเลี้ยงผมมาครับ ก็ แต่แกด่วนไปก่อนก็ พยายามจะทำให้ดีที่สุด ครับ
อยากบอกพ่อแม่ว่าไงไม่มาหาเราเลย
ก็บอกเขาอยากจะบอกเขาว่าก็ รักเขาเหมือนกันแต่ถ้าแบบ ไม่สะดวกหรือยังไงก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไรแต่ว่า
แวะมาเยี่ยมมั้ง
อยากจะติดต่อได้บ้างบางที อยากจะคุยอยากจะอะไรแบบเนี้ย มันก็มีแบบบางช่วงพี่ที่ว่า เห็น ตอนที่เรียนอยู่โรงเรียนอย่างเงี้ยครับบางทีก็ เห็นไอ้ช่วงงานวันแม่วันพ่ออะไรเงี้ยเขามี
พ่อแม่กัน
พ่อแม่มาอะไรมาคือเรารู้อยู่แล้วแหละ ครับ
อยู่คนเดียวมันเป็นยังไงว่าเล่าให้ฟังหน่อยดิ
มันก็ เขาเรียกว่าอะไรบางทีมีปัญหาอยากจะปรึกษาใครมันก็ปรึกษาไม่ได้อะพี่ บางทีคนอื่นเห็นเขาแบบเฮ้ย พ่อแม่หนูอย่างงี้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เขาคุยกันได้อะแต่ผมไม่รู้จะไปคุยกับใคร
คุยกันมาถึงตรงนี้แล้วผมมีความคิดว่าคงไม่มีใครอยากเกิดมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์หรอกครับคนเรานั้นเลือกเกิดไม่ได้แต่น้องทีนก็เลือกที่จะทำมาหากินให้มีชีวิตอยู่รอดและยังช่วยผู้มีพระคุณในการใช้หนี้รายวันน้องพยายามหาทุนเพื่อให้ได้ขายอาหารถึงแม้หนทางนั้นมากด้วยอุปสรรคด้วยร่างกายที่เป็นโรคอ้วนหนักกว่า200กิโล แล้วก็ยังไม่มีบ้านไม่ได้รับการศึกษาไม่มีใครช่วยไม่มีทรัพย์สินไม่มีที่อยู่ลองคิดดูสิครับถ้าเป็นเราตอนอายุ16แล้วไม่เหลือใครเลยเราจะทำอย่างไรครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในเด็กคนนี้ก็คือความมุมานะถึงแม้ตัวเองหนัก200กิโลก็ยังมาเปิดร้านขายอาหารทุกวันวันไหนไม่มีเงินถึงจะไม่ได้เปิดและด้วยเสื้อผ้าที่หายากร่างกายที่ใหญ่โตแต่น้องก็ยังมีความมุมานะที่จะทำมาหากินอย่างสุจริตวันนี้รายการช่วยด้วยก็อยากจะช่วยน้องนะครับเราไปฟังเขาดีกว่าว่าเขาอยากได้อะไรครับ
วันนี้อยากได้อะไรอะช่วยด้วยจะช่วย
ครับอยากได้อะไรก็พวกอุปกรณ์เครื่องปรุงอะไรวัตถุดิบใช่ครับ
วัตถุดิบ ที่ร้านใช้อะไรบ้างข้าวเอาไหม
ข้าวน้ำมันพืช
น้ำมัน ตาลผงปรุงรส
ซอสฝาเขียว
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยครับ
กล่องที่ใส่ ช้อนถุงก๊อบแก๊บ
พริกน้ำปลาอะไรพวกนี้
พริกน้ำปลาโอเคเดี๋ยวพี่ตีอ้วนจัดให้อยากได้อะไรอีก
โทรศัพท์ครับผม
ทำไมอยากได้โทรศัพท์
ก็มันพังหมดแล้วครับมันอยู่กับผมมา นี่แหละพออยู่กับพี่ต่อ5-6 ปีเนี่ยครับแต่สภาพมันโทรมกว่าผมเยอะ <laughs> สมบุกสมบันนะผม
โอ้แตกละเอียดเลยใช้มากี่ปีแล้ว
ครับ เนี่ยครับ5-6 ปีครับ
5 ปีตั้งแต่เราไม่มีบ้านเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อยากเปลี่ยนใหม่เพราะอะไร
สื่อสารได้ง่ายขึ้นนะครับ
อ๋อก็คือว่าเผื่อมีลูกค้า
ใช่ครับ
มาสั่งข้าว
บางทีก็ติดต่อมามัน รวนด้วยอะไรด้วยบางทีก็รับไม่ได้บ้างหน้าจอบางทีก็โทรออกเองไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เครื่องเก่าใช้ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ครับมันต้องแบบ เขาเรียกอะไรครับ <laughs>
ต้องมีเทคนิคกับมัน
ใช่ครับ
เทคนิคส่วนตัว
ใช่อย่างจะกดเชื่อมต่อนี้ไม่ได้นะครับต้องนี้
กดไม่ได้เหรอ
ต้องมากดข้างล่าง
อ๋อต้องรู้จุดเอง
ใช่ครับ
นี่เป็นของขวัญนะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
พี่ให้ทีน เนี่ยพี่ก็หาได้มาเนี่ยน่าจะใส่ได้ละ นี่มันคุมมอเตอร์ไซค์ได้นะเนี่ย โอ้โห
โอ้
นะ
ครับ
สวยไหม
สวยมากครับชอบ
ชอบไหม ก็เห็นแกไม่มีเสื้อเท่ๆใส่เลยนี่คุณผู้ชมผมไปหาจนได้นะ 6XL นี่อีกตัวหนึ่ง เป็นลายมังกร เท่เลยไหม
โอเคครับ
ชอบไหม
ชอบครับผม
แล้วก็อยากได้อะไรอีก
เป็นเงินทุนสำรองครับ
เงินทุนสำรอง
เผื่อที่แบบ วันไหนถ้าหยุดอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรแบบ
จะได้มีทุน
บางทีอะไรขาดใช่ครับ
แล้วคิดว่าถ้าครั้งนี้รายการช่วยด้วย กับปลากระป๋องกัปตันเรือเนี่ยมอบทุนทุกอย่างให้แล้วเนี่ยน่าจะทำให้ชีวิตดีขึ้นไหม
จะ
เพราะว่ามีของขาย
ทำให้ดีขึ้นครับใช่ครับ
เดี๋ยวพี่จะหาของทั้งหมดที่ทีนต้องการ แล้วก็เพื่อที่ว่าทีนจะได้มีของขายมีทุนไปซื้อของมาขาย
ครับ
แล้วเชื่อว่าถ้าขายต่อเนื่องทีนน่าจะกลับมายืนได้
ครับ
ถ้าขยันนะ
ครับ
ขออย่างเดียวต้องขยันและอดทนและทำตามที่ให้สัญญาไว้ด้วย
ครับผม
นะครับเราก็อยากจะช่วยโดยการให้เครื่องมือจับปลา
ครับ
ไม่ใช่ให้ปลาทีนไปกินแล้วทีนก็กินหมดนะพอมีของมีวัตถุดิบมีเงินทุนต่างๆทุกอย่างมันโฟลว์แล้ว
ได้ครับ
เราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีชื่อร้านยัง
ครับผม ยังเลยครับ
ยังเลย คนผ่านไปผ่านมาไม่รู้ขายอะไรอ่ะ
ครับ
เอางี้พี่ตีอ้วนตั้งให้ตัวอ้วนอย่างนี้ ตะหลิวตัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้านเราต้องชื่อ อ้วนตึ้มกะเพราตะหลิวตัดหมูสับหมูหมึก ไก่หมูกรอบ
ใช่ ครับผม
สั่งได้เดี๋ยวพี่ทำป้ายมาให้แล้วกัน
ได้ครับขอบคุณครับ
เราจะได้ขายดีเนาะ วันนี้เราก็ช่วยน้องทีนเต็มที่เลยโอเคพอใจไหม
พอใจมากครับ
ครบทุกอย่างไหม
ครับผม
นอกจากนั้นเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยวันนี้พี่ตีอ้วนมีปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับมามอบให้ต้องขอบคุณปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับที่ช่วยสนับสนุนรายการช่วยด้วย ซอสต่างๆน้ำมันพืชกล่องใส่อาหารเราให้ครบเลยแล้วก็ยังมีปลากระป๋องฝากไว้ด้วยเผื่อทำข้าวผัดปลากระป๋องอีก1แพ็ค
ครับ
จากกัปตันเรือนะฮะเท่านั้นไม่พอนะครับเราก็ยังมี
ครับ
เงินทุนให้ไปซื้อของสดและใช้จ่ายเป็นทุนสำรองอีก 5,000 บาทนะครับ
ขอบคุณครับ
เท่านั้นไม่พอซื้อโทรศัพท์อีก1เครื่อง
ครับ
แล้วนี่เงินค่ากะเพราที่เหมา
ครับขอบคุณครับ
มอบให้ที่เหมากะเพรานะครับรวมทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมวันนี้ เราก็ช่วยเหลือน้องทีนนะครับ รวมไปแล้วรวมมูลค่ากว่า 20,000 บาทนะครับโอ้โห
ครับ
ขอบคุณปลากระป๋องกัปตันเรือมากนะครับคุณผู้ชมก็สามารถร่วมช่วยด้วยได้โดยการไปซื้อปลากระป๋องกัปตันเรือไงเดี๋ยวพอเขาดังเขามีเงินมากเขาจะช่วยมากกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยไปอุดหนุนก็ได้ที่ Lazada Shopee นะครับหรือเพจปลากระป๋องตากัปตันเรือนะครับตอนนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับปลากระป๋องกัปตันเรืออย่าลืมไปช่วยซื้อกันเยอะๆเราจะได้ออกไปช่วยด้วยช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนลำบากดีใจไหมอ้วน
ดีใจมากครับพี่
โดยตัวผมอะ คือ พอช่วยน้องมาแล้วเนี่ย บางทีเรามองสะท้อนถึงตัวเองว่า คือคนอย่างผมไม่เคยได้รับโอกาสหรือว่าอะไร ที่เป็นโอกาสที่สองอะ เพราะผมถือว่าการได้เกิดและมี ได้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้นี่คือโอกาสแรกแล้ว โอกาสที่สองคือ ทำยังไงอะได้ลืมตาอ้าปากอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมไม่เคยได้รับแล้ว ผมวิ่งเข้าหาจนมันคว้าน้ำเหลวทุกอย่างจนผมไม่หวังกับอะไร ในทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วผมสร้างโอกาสด้วยตัวผมเองไง แล้วพอมาเจอน้องเนี่ย เราก็เลยอ่ะโอเค ถ้ามึงจะวิ่งหาโอกาสนี่มันก็คงลำบากเราก็เลยหยิบยื่นโอกาสให้เขาดูว่าเขาจะรักษามันไว้ไหมอะไรเงี้ยครับก็ พอให้แล้วเนี่ยก็คือน้องก็ทำได้ดีเขารักษามันไว้ตลอด ถ้าพูดกันตรงๆอ่ะ วันที่ช่วยมันไม่ได้มีข้อแม้ วันที่มาตอบหลายๆคนจนถึงวันเนี้ย มันก็ยังเหมือนเดิมว่า แค่ว่าเราอยากช่วยถ้าผมไม่ได้โอกาสจากแม่ผมเนี่ย ผมก็คงไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยน่าจะ เป็นอะไรไปก็แล้วแต่เพราะว่า ตอน คือ ที่รู้ก็คือว่า ตอนที่แม่เสียไปแล้วเนี่ยเอากระดูกไปไว้ที่บ้านเขา ที่ต่างจังหวัด คือลูกของเขาอะนะฮะลูกของเขาแท้ๆเพราะแม่ผม90ผมอายุแค่40เอง อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะเป็นที่มีลูกได้ ก็คือเราได้รู้ตรงนั้นว่าเขารับซื้อเรามาจากพ่อแม่ที่ ต้องการเงินแค่500กับ อุดร
นี่แหละครับผู้ชายที่ช่วยน้องทีนเอาไว้คุณต่อ กับคำพูดที่ว่าการช่วยช่วยโดยไม่มีข้อแม้ใดๆเรายังได้รู้อีกว่าคุณต่อนั้นก็ได้รับการช่วยเหลือจากคุณแม่ซึ่งไม่ใช่คุณแม่แท้ๆนำคุณต่อมาเลี้ยงเอาไว้จนกระทั่งเติบใหญ่และก็สู้ชีวิตต่อมา ชีวิตคนเราก็เหมือนละครแหละครับซึ่งเราไม่รู้ว่าใครเขียนบทชีวิตเราถ้าได้บทดีก็ดีไปครับแต่ถ้าเกิดได้บทร้ายหรือว่าลำบากก็คงต้องสู้ชีวิตกันต่อไปแต่ถ้าไม่ไหวส่งเสียงช่วยด้วยมานะครับ
ช่วยด้วย
หากคุณกำลังลำบากเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือส่งประวัติส่วนตัวอาชีพความสามารถพิเศษที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับที่ชัดเจนมาที่แฟนเพจช่วยด้วยพร้อมสิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือ
ช่วยด้วย
ส่งเสียงช่วยด้วยของคุณมาที่ย้ำแฟนเพจช่วยด้วยแล้วเราจะไปช่วยคุณให้รอดสู้ชีวิตต่อไป
ช่วยด้วย